สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเซลตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ยก็จะพามาดูรถซึ่งที่แบบว่ามันหายาก สีที่หายากนะครับเนาะสีที่หายากแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็สีไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเซลตุ้ยนะครับผมที่ว่าผมจะพามาดูรถนะครับ ซึ่งสีเนี้ยจะเป็นสีที่แบบหาได้ยากมากเลยนะครับ ก็คือนานๆที่จะเห็นมีคนสั่งนะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็สั่งนี่ก็นานเลยเพราะว่ามันสีเนี้ยอ่ามันเป็นสีที่แบบว่าสีส้มนะผมว่ามันสวยนะสวยเลยแหละ สวยแบบ จี๊ดจ๊าดเนาะส้มจี๊ดเลยแหละ แต่ว่าบางคนเขาก็นานๆทีจะเห็นคนได้สั่ง ส่วนใหญ่เขาก็ได้เล่นเป็นสีพื้นๆกันนะครับ ผมก็เลยรีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อยู่กับตัวนี้ก็คือตัวเจ้าตัว Highlander ยกสูง แอล ดี เอ นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สีส้มนะครับ สีส้มนะครับ ราคา แปดแสนสามหมื่น นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ ถามว่าสวย แบบดูดูในรูปนะครับ เงาแสบตาเลยแหละ ตาบอดตาแตกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ วันนี้ก็มันอยู่ในเกรดรุ่นของตัว แอล ดี เอ ยกสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันจะมีอะไรลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากด้านหน้า ด้านหน้าก็เป็นตาไฟนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ มีโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีไฟเลี้ยวนะครับ กระจังหน้าก็ยังเหมือนส่วนของ Highlander ทั่วไปครับ อีซูซุชุบโครเมียมนะครับ เป็นสองเขี้ยว แล้วก็ชุบโครเมียมตัดด้วยสีดำนะครับผม ก็ ผ้าหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาดู ส่วนของตัวนี้เจ้า แอล ดี เอ นะครับ ก็ถ้าเป็น แอล ดี เอ นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นอ่าลายสีเทาสีบอลแบบนี้เลยนะครับ ก็มันก็จะเป็นก้านๆแยกนะครับ ก็จะเป็นก้านๆเหมือนลักษณะสองก้านคู่เป็นสามแฉก แล้วก็มีก้านเล็กๆนะครับเนาะ สลับเป็นตรงกลางนะครับ ก็ถามว่าล้อแม็กตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นน็อตหกรูเหมือนเดิมนะครับ ดุมกลางนะครับ ก็คำมีคำว่าอีซูซุนะครับ ผมตัดด้วยขอบสีแดงเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัว Highlander นะครับ แอล ดี เอ นะครับ ตัว แอล ดี เอ ตัวนี้ยกสูงตัวนี้นะครับเนาะก็จะรัดด้วยยางนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นยางสองห้าห้าหกห้านะครับ เห็นไหมครับ สองห้าหกห้านะครับผมอ่าช่วงจานเบรกช่วงปั๊มก็สีบอลนะครับ เข้ากับอ่าตัว ล้อพอดีเลยนะครับยางก็เป็นยางของบิตโตนนะครับขอบสิบเจ็ดตัวนี้นะครับใช้งานดีนะครับรับประกันให้โอเคนะครับผมขึ้นมาก็ตรงแก้มก็จะมีคำว่า ไฮเลนเดอร์นะครับไฮเลนเดอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของเป็นตัวยกสูงซึ่งจะติดเป็นไฮเลนเดอร์นะครับ แล้วก็ แอล ดี เอ นะครับตัวปัดน้ำฝนการปัดน้ำฝนนะครับตัวฉีดน้ำก็ยังจะอยู่ด้านล่างอยู่เลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้อยู่ที่ก้านปัดน้ำฝนเลยนะครับผม นะครับส่วนขึ้นตัวรับสัญญาณก็ด้านบนก็มีมาให้นะครับผมแล้วก็มาดูที่ตัว แอล ดี เอ ตัวนี้ก็สีนะครับที่กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเห็นไหมครับเราก็จะตัดด้วยไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็ อยู่ที่กระจกแล้วนะครับสำหรับตัว แอล ดี เอ ยกสูงนะครับแล้วก็มาดูส่วนของอ่าบันไดข้างนะครับบันไดข้างตัวนี้นะครับก็จะตัดเป็นสีดำกับสีบอลนะครับสีบอลตัวนี้ก็จะตัดกับอ่าขอบของแม็กเลยนะครับล้อแม็กนะครับเป็นสีบอลนะครับ ช่วงสีดำตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ขอบริมสีดำตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่าขอบพลาสติกขอบยางนะครับเพื่อป้องกันการลื่นเวลาที่เราเหยียบขึ้นนะครับรถนะครับอันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับใส่จานรองมือเปิด ให้เข้ากับ อ่ามือเปิดนะครับส่วนตัวนี้จะมือเปิดจะเป็น ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดจะเป็นสีชุบโครเมียมนะครับมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ใส่จานรองเข้าไปเพื่อให้มันดูสวยเข้ากลมกลืนนะครับผมเห็นไหมครับ อ่านะครับ มาดูเรื่อยๆไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีฝาถังนะครับ เติมน้ำมันนะครับแล้วก็มีไฟเบรกด้านบนก็ยังเป็นสีแดงเหมือนเดิมสำหรับเหมือนไฮไลเดอร์ทั่วไปนะครับแล้วก็จุดแตกต่างด้านหลังสำหรับรุ่น เจ้า อ่า แอล ดี เอ ยกสูงตัวนี้ครับเนาะที่จะแตกต่างจากตัว Z ก็คือนะครับมันจะไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ ถ้า ลูกค้าหลายคนถามว่ารุ่น แอล ดี เอ รุ่น Z นะครับมันแตกต่างยังไงเวลาดูด้านหลังนะครับก็คือตรงเนี้ย ถ้าเป็นเกรดตัว Z นะครับมันจะเขียนคำว่าตัว Z นะครับอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ ดี ดี ไอ นะครับจะมีตัว Z อยู่ด้านบน ดี ดี ไอ แต่ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับผมเป็นตัว แอล ดี เอ ตัวเนี้ยมันจะไม่มีอ่าเขียนว่า แอล ดี เอ ซึ่งถ้าไม่มีก็แสดงว่าเป็นตัว แอล ดี เอ รองจากตัว Z แต่ถ้ามีสัญลักษณ์ตัว Z ก็คือตัว Z แต่ถ้ามีตัว แซด พี ก็จะเขียนว่า แซด พี แต่ถ้าเป็นตัว M ก็จะเขียนว่าตัว M นะครับจะมีรุ่นเดียวที่ไม่ได้เขียนว่า แอล ดี เอ ก็คือรุ่น แอล ดี เอ นะครับเนาะงงไหมผมก็งงเนาะ <laughs> อ่ะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ต่อมาก็จะเป็นพวกกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังเห็นไหมครับ อ่าชัดเจนเลยครับผมว่ากล้องมองหลังเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยถอยเนี่ยมองเห็นชัดเจนที่สุดเลยละเอียดด้วยเนาะ ขนาดกลางคืนมองในจอด้านในนะครับก็ยังชัดเลยนะครับอันนี้ก็ชุบมาจากโรงงานนะครับมือเปิดกระบะท้ายตัวนี้ครับก็ชุบมาจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมกับซ่อนกล้องอย่างสวยงามนะครับกรอบป้ายทะเบียนใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายเป็นแบบขั้นบันไดนะครับก้าวขึ้นสะดวกนะครับผม ไฟท้ายก็เหมือนเดิมครับสำหรับ แอ แอล ดี เอ ก็เป็นสีดำลมควันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ใส่กระบะ liner อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แข็งแรงพร้อมใช้งานแล้วแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังดีกว่า นะครับ อ่าด้านหลังนะครับมาดูเลยมาดูนะครับ อุ้ยเสียงรถเลยเนาะ อ่ะด้านหลังครับผมเนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับที่ประตูฝาข้างนะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัดด้วยสีเทาๆออกดำๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่เปิดนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสำหรับตัว แอ แอล ดี เอ นะครับก็ยังอ่าที่รองแขนเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวหนังนะครับยังเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูเบาะด้านในกันดีกว่านะครับ เบาะด้านในถามว่าความกว้างรูปลักษณ์ทุกอย่างก็เหมือนของตัว Z นะครับผม เหมือนของตัว Z หมดเลยนะครับแต่ผ้าเบาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับมีเหมือนกันของตัว Z เหมือนกันนี่เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ อ่าจะมีที่วางแก้วเหมือนกับตัว Z เลยนะครับผมแต่ที่มันแตกต่างกันก็คือนะครับคือส่วนของตัว แอ แอล ดี เอ ตัวนี้นะครับเนาะผ้าเบาะตรงนี้ยังเป็นกำมะหยี่อยู่นะครับแต่รูปทรงเบาะทุกอย่างเหมือนกันนะครับแต่ที่เป็นเอกลักษณ์ผมว่าที่มันสวยเลยเนี่ยเห็นไหม การเดินเลเซอร์นะครับเนาะการยิงผ้าเบาะนะครับการเดินตะเข็บนี่สวยงามมากนะครับตรงนี้ก็เดินตะเข็บคู่ให้นะครับเห็นไหมครับ ก็ถามว่ามันนุ่มเลยนะครับเนาะนั่งสบายเลยนะครับ นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอ่าหลังคาตรงเพดานนะครับอันนี้จะถ้าเป็น Highlander ก็จะเป็นสีครีมนะครับสีเทาอย่างเงี้ยครับเนาะมีที่จับ ยึดต่างๆนะครับเวลานั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาขึ้นตรงนี้ก็จะมีที่จับดึงขึ้นสำหรับผู้ที่ขึ้นยากหรือว่าเป็นผู้สูงอายุอะไรสามารถจับขึ้นได้เด็กน้อยวัยรุ่นจับขึ้นได้หมดครับไม่ใช่ว่าเป็นที่จับของผู้สูงอายุจะไม่จับเนาะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังตรงนี้ต่อเลย นะครับตรงนี้ถ้าเป็นตัว แอ แอล ดี เอ จะมีแค่ที่ชาร์จแบตนะครับ อ่าเห็นไหมครับที่ชาร์จแบต ยู เอส บี นะครับ ห้าโวลต์นะครับปล่อยไฟ สองจุดหนึ่ง นะครับผมตัวเนี้ยจะมีแต่ยังจะไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับผมถ้าเป็นเกรดตัว แอ แอล ดี เอ จะยังไม่มีแอร์ด้านหลังสำหรับรถสี่ประตูนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว Z นะครับเกรดตัว Z สี่ประตูยกสูง จะมีแอร์แล้วแต่ แอ แอล ดี เอ ที่แตกต่างกับตัว Z ก็คือจะไม่มีแอร์นะครับผมนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนู้นก็จะมีส่วนของที่เกาะถุงแกงนะครับถามว่ามันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่รับได้ถึงสี่กิโลเลยนะครับบางทีถ้าเรา ผมว่ามันมีประโยชน์นะผมก็เคยใช้นะครับเวลาที่เราซื้อของซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาที่มันจะหกอะไรเงี้ยแก้วน้ำเป็นแก้วแล้วที่แขนอ่ะมันไม่มีที่แขวนนะนะครับรถทั่วไปบางที่มันไม่มีที่แขวนนะอย่างรถเก๋งผมก็ไม่มีที่แขวนนะ บางทีรอมันเนี้ยเราก็กดปั๊บ เห็นมันก็เด้งออกมาเราก็เกาะ มันก็แขวนได้แล้วเราขับรถได้ปกติบางทีเราที่รถเก๋งก็หาที่ว่างพอเบรกพอเลี้ยวปั๊บหกเต็มเหม็นห้องโดยสารผมว่าแค่จุดเล็กๆตรงเนี้ยผมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะ แต่ว่าถามว่าถ้าไม่มีมันเป็นผลเสียสำหรับบางทีกลิ่นอับอยู่ในรถอะไรแล้วแกงอะไรหกอย่างเงี้ยนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวก็ลองดูดูกันไปคนไหนสงสัยก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าดีกว่า อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ถ้าเป็นรถเจ้า แอล ดี เอ นะครับพวงกุญแจก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีกุญแจให้ สำหรับลูกค้าเนี่ยสองลูกสองดอกเลยนะครับก็ลักษณะก็จะมีตรงเนี้ย ก็ มีกุญแจล็อก ปลดล็อกนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นปุ่มอ่าใช้ไขอยู่ยังไม่ได้เป็นปุ่ม push start นะครับ อ่าตัวนี้ตัว แอล ดี เอ ตัวนี้ยังไม่มีสัญญาณกันขโมยนะครับผม ยังไม่มีสัญญาณกันขโมยนะครับถ้ามีสัญญาณขโมยก็จะเป็นเกียร์ของตัว Z ขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมแจ้งเลยที่พักแขนก็ยังเป็นตัวผ้ากำมะหยี่อยู่นะครับ ถามว่ามันก็นิ่มแต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นหนังนะสำหรับรุ่น แอล ดี เอ นะครับอย่างอื่นก็เหมือนกันกับทุกรุ่น Highlander นะครับก็มีที่ปรับ นะครับปรับไฟสูงต่ำนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น เปิดฝาถังเปิดฝากระโปรงนะครับแต่ถ้าตรงเนี้ยถ้าเป็นตัว Z มันจะมีตัว ออปชันเพิ่มเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไขให้ดูแล้วกัน ผมไขให้ดู อ่ะเนี่ยครับ ผมลองไขให้ดูดีกว่า นะครับว่าหน้าจอจะเป็นประมาณไหน อ่านี่เลยนะครับ ถ้าเป็นส่วนของรถนะครับเจ้า แอล ดี เอ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อ่าเห็นไหมครับเสียงเพลงขึ้นมาแล้ว นะครับก็จะไฟก็สวยงามประมาณนี้ครับเนาะอันนี้ผมก็อ่าเนี่ยครับเกมไม่มีไฟมีอะไรขึ้นประมาณนี้ด้านบนทั้งหน้าตรงนี้ของ แอล ดี เอ ก็ยังไม่ได้หุ้มหนังนะครับก็ยังเป็นส่วนของพลาสติก นะครับ ถ้าเป็นตัว Z ตรงนี้จะเป็นปูหนังให้แล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะสำหรับพวงมาลัย แอล ดี เอ ตัวเนี้ยก็ยังเป็นพลาสติกอยู่แต่ถามว่ากระชับมือไหมกระชับนะครับลื่นไหมไม่ลื่นเลยครับผมเนี่ยจับกระชับไม่ลื่นไม่กว้างเกินไปนะครับดูการวงสวิงนะครับแต่ถ้าเป็นของตัว Z จะเป็นหนังนะแต่มันจะหนึบกว่านี้นะครับผมอ่ามาดูส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอ หน้าจอก็หน้าจอเจ็ดนิ้วก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าถ้าเป็นอ่า กล้องมองหลังน่ะอย่างที่ผมแจ้งเห็นว่าชัดชัดจริงๆเห็นไหมครับดูไหมครับดูได้เลยนะครับชัดเลย นี่ผมใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูเลยนะครับเนี่ยชัด ดูครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับปรับมาเหมือนเดิมปกตินะครับก็คือแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของไล่ฝ้าเออะไรก็ปกตินะครับก็เหมือนของพวก Highlander ทั่วไปนะครับ นะครับมีที่ชาร์จต่างๆนะครับแต่ว่าหัวเกียร์ตรงนี้ก็เป็นเกียร์หก speed นะครับยก เวลาถอยหลัง นะครับก็ยังเป็นหนังแค่ตรงนี้นะครับเบาะก็ลักษณะก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับมียิงเลเซอร์เป็นลายนะครับผม นี่เลยข้างบนก็จะมีที่เปิดไฟ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักอู้อันนี้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยวบางทีเวลาบางคนไว้ซ่อน ซ่อนเงินซ่อนอะไร <laughs> อ่ะก็ว่างไปแล้วก็จะมีลิ้นชักด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เป็นหนังหุ้มนะครับ เก็บของนะครับ ต่างๆนะครับ ด้านหน้าก็จะมี เห็นไหมครับลิ้นชักเก็บของต่างๆอ่าครับ แล้วก็มีที่เก็บแก้วน้ำเห็นไหมครับ ดึงออกมาก็ใส่ได้ มีสองข้างเลยครับ คู่กัน อาจจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับ ผมตรงเนี้ย แล้วก็เปิดฝาเนี่ยครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือตัวเนี้ย มันสามารถใส่ใส่แบบขวดน้ำนะครับ ขวดใหญ่ๆได้สองลิตรอะไร หนึ่งจุดห้า ลิตรอย่างเงี้ยได้เห็นไหมครับ กว้าง <coughs> สวยงามเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าส่วนของอ่าเจ้า Highlander นะครับ แอล ดี เอ ตัวยกสูงนะครับ ก็ความสวยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็งามบาดตาบาดใจนะครับ สมจี๊ดเลยแหละนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เซลตุ้ยก็พาดูประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้าคนไหนสงสัย หรือว่าจะสอบถามดูขอดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็โทรมาหาเซลตุ้ยได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก นะครับ สาม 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 ศูนย์ นะครับ หรือจะเป็นทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็เบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ ก็ทักกันมาได้เลยนะครับ แอดเฟซกันมาได้เลย บอกว่าติดตามมาจากช่อง YouTube นะครับ ของเซลตุ้ยนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเซลตุ้ยด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับ ถึงขายรถไม่ได้ อย่างน้อยก็ทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูก็ยังดี ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ขอให้เข้ามาถามหาดีกว่า <laughs> ไม่ซื้อไม่ว่า เข้ามาถามหาเซลตุ้ยก็ยังดีเนาะอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เซลตุ้ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมดูคลิปตรงนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ